แล้วดีกว่าเพราะว่าไป
เหมือนไม่อุปสรรคเหมือนอะไรเงี้ย
โดนด่าเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยมีแวบมั้งไหม
ความรู้สึกแบบนี้
ต้องขอบคุณพี่ตรงเขาไม่เคยแวบเลย
อ่า คือเรากับตรงก็คือเข้าใจกันดีไม่มีผลกับความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนแน่นอน
ใช่
แล้วเราให้ตรงให้กำลังใจเรายังไงถ้าเวลาเราเจอปัญหาที่เวลาเรานอยอะไรเงี้ยเบส
คือเหมือน
ก็ไม่ได้ หนูไม่ได้คุยขนาดนั้นแต่ว่าที่หนูบอกว่าต้องขอบคุณเขาที่เขาไม่แวบคือเขาก็ยังหนักแน่นที่จะจับมือกับหนูต่อเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดดราม่าหนูก็ถามว่าจะไปยังไงต่อดีซึ่งเขาก็แบบเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไปต่อ
เขา
เขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าจับมือไว้กันเถอะ
ทำให้เรามั่นใจ
ใช่ก็เหมือนเราถามว่ามันเกิดสมมติว่าเกิดข่าวนี้พี่ไม่ได้ตอบก็จริงแต่เขาพาดหัวข่าวแบบนี้แล้วคนด่าหนู แล้วเราจะไปยังไงกันต่อดีเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไปต่อ
ซึ่งมันทำให้เรามั่นใจใจชื้นขึ้นมากับสิ่งที่เขากระทำ
เรา มั่นใจกับเขาแต่ว่าเราก็ห้ามทุกคนไม่ได้ห้ามคอมเมนต์ไม่ได้ห้ามคนภายนอกไม่ได้
แต่ถ้ามองในแง่ดีมันทำให้รักเราสองแข็งแรงขึ้นไหมอ่ะแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วบอก แน่นหนักแน่นขึ้นไหม
คือหนูกับพี่เขาแบบปกติอะมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราต้องแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันปกติมันแบบว่า มันเหมือนเดิมแต่ว่าแค่แบบปัจจัยภายนอกมันมีปัญหาเข้ามาแล้วเราก็เกิดการคุยกันอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็บอกว่าต้องไปด้วยกันต้องจับมือกันอะไรเงี้ย
อ่า ระดับเดิม กันนะ
คือความสัมพันธ์สองคนไม่ได้มีอะไรแต่ทุกคนคิดกันไปเองว่ามีอะไร
ใช่